วิธีการยืนยันตัวตนบน Facebook แบบ สอง ชั้น ให้กดเข้าไปที่ สาม ขีด เข้าไปที่การตั้งค่า และกดเข้าไปรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย และกดเข้าไปการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น และเราจะเห็นข้อความ เอส เอ็ม เอส ให้เราติ๊กเป็นสีฟ้า และกดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นให้เราเลือกเบอร์โทรของเราและดำเนินการต่อ หลังจากนั้นให้เรารอรหัส เอส เอ็ม เอส หก หลัก เวลารอมีประมาณอยู่ สาม นาทีด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราได้รหัสผ่านมาแล้ว เราก็กดใส่รหัสเข้าไปและดำเนินการต่อ และนี่คือหน้าตานะคะ การยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะคะ ก็ให้รีบไปยืนยันนะ เดี๋ยว Facebook จะโดนบล็อกนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ